กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพโทสังขมันตุโน กะกรรมอันใด อันเกิดแต่กายก็ดี เกิดแต่วาจาก็ดี เกิดแต่ใจก็ดีผู้ข้าทั้งหลาย จะได้ขอสุมาคารวะ ยังสรีระสังขารธรรม ของหลวงปู่ พระขจร บัดนี้ สมัยการ เลิกสากส่งสการเข้ามาถึงแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ขออนุญาตสุมาคารวะ และจะขอ ยังหลวงปู่ยังปง ยังวัดยังว่า ปงยังสัพพวัตถุทั้งหลาย จิตตวิญญาณของหลวงปู่ สู่ยังสวรรค์จันฟ้าอันมีนิพพาน เป็นที่แล้วนั้นจงจักมี เตียงแต่ดีหลีแด่เตอ จัง เตียงมัน กายกับเกิดเพียงน้ำ คน ตายกับเกิด กาย พิแผ่ ไป เกิดดังลูกปัดน้ำ ถอกแล้ว ตากแหม จากก็จะ ตั้ง เป็น ง เปียทิแฝงตน เสียงสารเสียงแหบ โหยหา เสียงพิลาภเวทนา เสียงสิ้น และ ศรัทธาวนโศกวิมล เสียง ญาติเหี่ยวหดไหล ทเวสวังโสกา อา หังวันตาเมสิรังสาขามาทเมพันเต สา ธุสาโตโอกาสะ ข้าแต่สรีระล่างและเจตวิญญาณ ของหลวงพ่อขจรบาทนานี้ โอกาสพิเศษมาถึง ด้วยจิตคำหนึ่งบ่หูแล้วเพราะว่าตันจักได้กาดแก้วไปสู่อาวาสสันธาน แก้วกว้างประเทศเวียงปิงไปตามความจริงแห่งโลกเป็นที่โศกเสมอกัน ย่อมปะกันติหันตาตินั้นคือปั จ้าแดนดงอันเป็นตีแดน ปดปงเตควางยังสลีลังกายาหากบ่ฟังก็จะเผาจีไม้ ตกต่ำใต้ปัทวีก็มีจะแลขอตันอย่าได้มีใจ อะไร ไฟห้อยในอาวาสตังโกติศาลาบาทและวิหารตั้งลูกศิษย์และขยมเจ้า พระน้อยตั้งลานเลนห้อยปูนห่วงอะไรตั้งมิตรสหายวงใหญ่จำภาพตั้งคณะสัทธา ผู้อุปถากวัดวานศาสนาตั้งญาติกาพี่น้องขออย่ามีใจไฟห้องอะไร ปะตาของผูกโลกไม้ของสารไว้เป็นสถานตั้งกิจการศาสนา ตกอย่างผู้อยู่ตั้งหลังจะช่วยกันแนะนำให้เป็นสืบสานตามไปตามคำปรารถนา บัดนี้หมายมีคณะศิษย์และสันทาตั้งหลายจึงได้ตกแต่งแปมพร้อมน้อมนำมายังเข้าตอกดอกไม้ใส่ไว้เหนือคันขมาเลน้องกิ้วเกษา เพื่อจะขอขมาและอาราธนายังหลวงปู่พระขจรหากใดมีใจที่หลงไหล ข้าพเจ้าตั้ง ลา กระทำไปบ่สมบังควร ล่วงล้ำหากด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันบ่งามอ่อนเศร้าจึงมาขอ จึงมา ขอ ขมา ยังสลิละลางและจิตวิญญาณ ท่านเจ้าสาตังพระขจรเต้าไตขอเออได้ไหลไหลใครเคลื่อนเข้าสู่สถาน อย่าได้อะไรลงในเฝ้าอาวาสที่นี้ของเวทนา โสยังคติลังสันสมบัติเนื้อติฝันจงได้คำสงสาร อยากไล่โสนิพานเวียงแก้วเป็นตี แล้ว บ่อาจจะ แล นา วันตา เมพันเตสัพพังอาปาลาทังคมา พันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสา มินา บุญญังไมหังทาดาพังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตา มิพันเตสัพพังอาปาลาทัง หาเมพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินา บุญญังไมหังทาดาพังสาธุสาธุอนุโมทา มิวันตา มิพันเตสัพพัง ลาทังคามาทาเมพันเตมยากตังบุญญังสามินาอนุโม สามินากตังบุญญังไมหังทาทาพังสาธุสาธุอนุโม ทา มิ